ผมโคตรจะชอบเลยนะ ตัวเล็กๆที่มันแรงดีนะครับ แล้วตัวนี้ 140 นิวตันของแท้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ทดสอบง่ายๆเหมือนเดิมใช้เป็นด้ามปอนตัวนี้นะครับ ปรับไว้ที่ 140 นิวตันเมตร ผมก็ทำการนะครับใช้เป็นลูกบล็อกขนาดเบอร์ 29 นะ ขันแน่นนะครับ พอมันดังสักแก๊กหนึ่งเราก็พอแล้วนะครับสำหรับการถอดขันตัวเนี้ยก็พอที่จะเช็คได้ว่าไขควงกระแทกที่เราใช้งานเนี่ยตามสเปคที่เขาบอก 140 นิวตันจะถอดไหวหรือเปล่าเนี่ยใช้เป็นลูกบล็อก4หุ่นขนาดเบอร์ 29 มิลนะครับก็มาเจอกับตัวนี้เลยนะครับ prostormer นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งมีเป็น tap mode มาให้เราใช้งานด้วยดีมากนะครับแต่วันนี้เอามาทดสอบให้ดูนะว่า 140 นิวตันนะครับสามารถถอดขันได้จริงหรือเปล่าก็ดูกันไปพร้อมๆกันได้เลยครับการใช้งานเวลาที่เราขันถอดน็อตแบบนี้อย่างที่บอกเอาเป็นทีละ step นะครับไม่ต้องไปฝืนเขาไม่ต้องกดแช่ยาวนะครับถ้ามันออกก็คือออกแน่นอนแบบนี้นะครับแรงบิดเต็มชัวร์ๆนะครับ140 นิวตันเมตร prostormer ตัวนี้ 17 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ 4 เซลล์นะใครที่สนใจไปตามจัดกันได้ครับรายละเอียดตัวเครื่องสวยการใช้งานยังมี tap mode มาให้อีกนะนอกกระแสเป็นนิดนึงแต่บอกได้เลยตัวนี้ใช้งานได้ดีแน่นอนครับใครสนใจไปตามจัดกันได้เลย